ขึ้นมาขึ้นมากราบสอง
สอ ง
กราบสาม
สา ม
นั่งไหมนั่งแบบนี้นั่งแบบนี้
อะระหังสัมมา
นั่งแบบนี้นั่งแบบนี้นั่งเหมือนยาย
นั่งพับเพียบ
อะไร
ใช่อ่าโอเค
เก่งมากครับ
อ่ะหนึ่งสองสามกราบหนึ่งใหม่เอาเริ่มใหม่ กราบหนึ่งช้าๆขึ้นมาช้าช้าๆสวยๆกราบสอง
สาม
ขึ้นมา กราบสาม อ่า อาดาหังสัมมาพูดดังๆสัมพุทโธ ภะคะวา พุท
พูดทางเอาเร็ว
ภะคะวันตัง
ไม่เขาจะ
อะภิวา
ที่มา ที่หาแม่สวดมนต์อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระวาพูดอย่างนี้เนี่ย
ครับเอาเลยเอาเลยครับเดี๋ยวยายจะฟังเอา
อ่าครับโอเคพูดเลยลูกอ่าโอเคอันหนึ่งสอง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพูดทั้งพลังหาเวเทมิสาธ
โอเค โอุ้ อ่ะ
อืม
สวัส
สวากขาโตภะคะวะโมธัมมังนะมัสสามิสาธ
ดี
ุ
สุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโวภะคะสังโฆ สังฆังมามิสับสอง
อ่า
สับสา
กราบหนึ่
ม
ง กราบสอง
ทำแบบนี้
กราบสา
อย่าเปิดให้ฟัง
ม
นะ
ไปไหนลูก
อย่า
มานั่งลูกนั่งดีๆเอาพายายทำสิ พายายทำมานั่งนั่งนั่ง นั่งดีจะทำไงอีกนะพายายทำสิ เดี๋ยวไม่ตาว่าไง สัพเพสัตตา นั่งดีๆนั่งดีๆที่สัพเพสัตตาแผ่เมตตาสิ มายายพาแผ่เมตตา นั่งดีๆสัพเพสัตตา
สัพเพชา
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ให้เป็นที่ทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เออเพนตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยทั้งสิ้น
อเวลา
อักเวลา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เป็นสุขเล่นเป็นคืน
อย่าได้เวรแก่กันและกันเลย
เออ และกันและกันเลย
อัพยาปัชชา
อภยาค่ะ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เราไปสู่ถึงคืน
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดเบียน
ซึ่งกันและกันเลย
และกันและกันเลย
สุขีอัตตานัง
อุทิอะตานัง
ปะริหะรันตุ
อวิหะหะตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
อวิหะมีสุขใจ
จงมีความ
จงมีความ
มีความ
สุขกาย
สุข ใจ
กาย
สุขใจ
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 รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจาก
ให้พ้นจาก
ทุกภัย
ทุกภัย
ทั้งสิ้นเถิด
ทั้งสิ้นเถิด
สา
สา
ธ
ธ
ุ
ุ
โอ้
สาธุ
สาธุ
โอ้เก่งมากเลยลูก